เฉลิมชนพรรษาสิงหามาศ ไทยทวยราชแซ่ซ้องร้องเสริญสรร สิโรราบกราบก้มบังคมคลัน วะวานวันผ่านผันเปลี่ยนเวียนวนมา ปวงประชาทั่วล่าสะสรรเสริญ ทรงจำเริญยอเยินซ้องก้องทิศา ถวายพรกษัตรีศรีพารา เหล่าไพร่ฟ้าทั่วล่าสาดุดี พระทรงงานสืบสารเสริมสร้างสรรค์ อเนกนันเห็นประจักษ์เป็นสักขี ทรงดำริวินิจฉัยให้ประชี มากมายมีโครงการคุณหนุนชีวิน ป่ารักน้ำทำคุณค่ามหาศาล ห้วยละหารลำธารใสใช้กาสิน อนุรักษ์พิทักษ์อยู่คู่แผ่นดิน ไทยทั่วถิ่นรักป่าพึ่งพาตน งานส่งเสริมเพิ่มรายได้ให้ประเทศ งดงามเนตรผ้าไหมไทยขายได้ผล ต่างประเทศแสนชื่นชมสมกมล สวยเหลือล้นผ้าไหมไทยสวมใส่งาม พระองค์ทรงห่วงใยไทยหนักหนา ทรงเมตตาประชาชาวสยาม ทรงเยี่ยมราชปราบพาดทุกเขตคาม เสด็จตามขุนเขาลำเนาไพร น้ำพระทัยใสพิสุทธิ์ดุจสายฝน บันดาลดลความจนพ้นแก้ไข ราชเดือดร้อนผ่อนปลนพ้นโพยภัย เสด็จไปคลายทุกข์ตรมชุ่มชื่นกัน แปดสิบเอ็ดพรรษาสิงหามาศ ศิรวาททวยราชสองร้องเสริญสรร ถวายพรอ่อนท้ายสุขทุกวันวัน เกษมสันทรงจำเริญเนิ่นนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะครูนักเรียน ผู้ปกครอง และกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนขุนทะเลวิทยาคม